สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูนุ้ยอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วย ครอบครัวสุขสันต์ เด็กๆ พร้อมเรียนกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วไปฟังกันเลย สำหรับในหน่วยนี้นะคะ เราก็จะเรียนกันทั้งหมด 5 หัวข้อเลย หัวข้อที่ 1 ก็คือ บุคคลในครอบครัว 2. ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว 3. หน้าที่ของบุคคลในครอบครัว 4. การปฏิบัติตนที่ดีและการมีส่วนร่วมต่อสมาชิกในครอบครัว และสุดท้ายก็คือ สิ่งที่จำเป็นสำหรับครอบครัวค่ะ เราไปฟังหัวข้อที่ 1 เลยค่ะ บุคคลในครอบครัว บุคคลในครอบครัวของเรานะคะ ก็จะมีปู่ย่า ตายาย ลุงป้า น้าอา พ่อแม่ พี่น้อง สุดท้ายก็คือตัวนักเรียนนั่นเองค่ะ ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว พ่อเป็นลูกของปู่กับย่า แม่เป็นลูกของตากับยาย พี่ชายของพ่อและของแม่ เรียกว่าลุง พี่สาวของพ่อและแม่ เรียกว่าป้า น้องชายและน้องสาวของพ่อ เรียกว่าอา น้องชายและน้องสาวของแม่ เรียกว่าน้า แล้วก็มีตัวเด็กๆเอง เด็กบางคนก็อาจจะมีทั้งพี่และน้องค่ะ เรื่องต่อมาก็คือ หน้าที่ของบุคคลในครอบครัวค่ะ คนแรกเลยก็คือพ่อ พ่อเป็นหัวหน้าครอบครัว พ่อต้องทำงานหาเงินมาเลี้ยงสมาชิกในครอบครัว ซ่อมแซมสิ่งต่างๆในบ้าน และอบรมสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดีค่ะ คนต่อมาก็คือแม่ แม่ต้องดูแลความเป็นอยู่ของสมาชิกในครอบครัว ทำอาหารให้สมาชิกในครอบครัวรับประทาน ซักผ้า ตากผ้า กวาดบ้านถูบ้าน ทำงานบ้านทุกอย่าง อบรมสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดี ให้ความรัก ความเมตตา และให้ความอบอุ่นแก่ลูกด้วยค่ะ และสุดท้ายเลยก็คือลูก ลูกต้องรู้จักช่วยเหลือรับผิดชอบตัวเอง เคารพ เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน ตั้งใจเรียนหนังสือ และประพฤติตนเป็นเด็กดีค่ะ หัวข้อต่อมาก็คือ การปฏิบัติตนที่ดี และการมีส่วนร่วมต่อสมาชิกในครอบครัวค่ะ เด็กๆจะต้องเคารพเชื่อฟังผู้ปกครอง พ่อแม่ ไม่ดื้อรั้น ไม่พูดโกหก ไม่ก้าวร้าว มีกิริยามารยาทที่สุภาพ อ่อนน้อม เช่นไหว้พ่อแม่ก่อนไปโรงเรียนทุกครั้งค่ะ และเด็กๆก็ยังต้องช่วยงานบ้านต่างๆในบ้าน เท่าที่เด็กๆสามารถทำได้ เช่น รดน้ำต้นไม้ ล้างจาน กวาดบ้าน ถูบ้าน จัดบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ หัวข้อสุดท้ายก็คือ สิ่งที่จำเป็นสำหรับครอบครัว สิ่งของที่จำเป็นก็จะมี 1. อาหาร 2. ที่อยู่อาศัยหรือบ้านของเรานั่นเอง 3. เครื่องนุ่งห่มหรือเสื้อผ้าของเรานั่นเองค่ะ และสุดท้ายก็คือยารักษาโรคหรือยาสามัญประจำบ้านที่เราต้องมีไว้ในบ้านของเรา คลิปสอนในหน่วยครอบครัวสุขสันต์ของเราก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย